อาจารย์ขอโชคแม่
ขอโชค
นี่วันพระ ขอโชคจากพระอาจารย์
อยากให้รวมทำบุญกัน
ทำได้แต่เลย
เข้าตรงๆเลย
แม่นบ่คะอันนี้ โชคจากพระ
พระอาจารย์อยู่นี่บ่
อาจารย์อาจารย์จ้า
นี่เพ่บักละ
แม่นยาเขาบ่ค่ะ
เข้า ทำได้แต่เลยก่อน
แม่นบ่ค่ะ อันนี้โชคจากพระอาจารย์เด้อค่ะพ่อพ่อแม่แม่ FC ท่านใดถ้ามีโชคมีลาภกับพระอาจารย์ก็ร่วมทำบุญกับพระอาจารย์ได้เด้อค่ะ เพื่อมาบูรณะหลวงปู่ขาวช่วยกัน งวดที่แล้วเข่าเต็มๆเนาะค่ะพระอาจารย์เข่าสองตัวหรือสามตัว
สองตัว
สองตัว
95
95เต็มๆงวดนี้กะ จัดไปเลยเด้อค่ะ ถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านนะคะ มันกลับหัวไหม
อืมบ่ครับหรอกค่ะ
59ใช่
อืม
มันบ่ได้มันบ่ได้ให้ตัวเดียวเด้
ใช่ต้องคืน
มันอันขั้นให้ตัวเดียวมันก็
พระอาจารย์มักเด้อพระอาจารย์มักค่ะ
เอานั่งดี
เน้นบนเนาะค่ะนี่
อืม
อันนี้ร่องมันบ่ค่ะ
กันอืม
อันนี้ตัวกันเนาะ
เขาจะกลับก่อนสงกรานต์
โรงงานบ่มีงานค่ะพระอาจารย์ก็เลยกลับมา
มา กินมา
ๆเอาจะบีบแม่ทำไมนะมันเจ็บนะลูก
ปีนี้ 122
ถ้าปี68ก็ 123
3
ฉลอง68
68พอดี ปีหน้า
ปีหน้าพอดี
อืม
ยังทาสีนี่เด้อแผ่นพิฆเนศเด้อ เรื่องแรกอ่ะทาสีร่องเพลิน เออสีทั้ง
ปีนี้บ่ดีปีหน้าก็
นี่ทั้ง สีอยู่ในแก้วฉันเนาะ
ครบ
จบแล้วถ่ายใหม่
ห้องได้โชคจากพระอาจารย์นะ
อืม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 
เดี๋ยวจะมาตัวใต้
แต่เพิ่นบอกตัวเทิง
อ๋อ แต่เพิ่นบอกตัวเทิง อันนี้เลขพระอาจารย์มัก
ก็งอกออกมาเรื่อยๆ แล้วมันก็งอกออกเลื่อนออกเลื่อนออก แล้วเราก็ตัดทิ้ง
ว่าระวังกลับหัว
หกนี่แม่นบ่ค่ะ
แม่น
หกกลับหัวเป็นเก้า
ระวังกลับหัว
ถ้าซื้อก็ต้องกลับ
ไม่ มันจะถอย มันจะเลื่อน
บ่กลับไปซื้อเสียใจเด้
เสียใจแล้ว
เพราะว่ามันสิกลับหัว
ไม่
กลับหัวนะ ชัด
อืม
นั่น อันนี้มันกลับหัวบ่
เห็นไหม มันงอกออกมา
บ่กลับ
มันจะงอกจากข้างในตรงนี้งอกดันออกมา ดันออกมา แล้วอันที่มันเป็นอย่างนี้มันก็จะค่อยๆ เลื่อนออกมา แต่มันไม่ใช่ว่าวันสองวัน แต่มันก็จะใช้เวลานานเป็นหลายเดือน
มันก็สิแล้วแล้วเนาะ
ทันสงกรานต์อยู่
ฮะ
ทันสงกรานต์อยู่
อันนี้นะ
ครับ
ทันสิแล้วแล้ว อาจารย์เลย ถ้าเก็บสีสิเนี่ยก็เฮ็ดฐาน
เหลือแต่ฝั่งนู้นบ่
แม่น
แล้วทำความสะอาดหาต่อให้ เก็บกวาด
ถ้ารถเจ็ดทูบ
สิ้นเดือนเราก็ได้มาซอยอยู่ดอกค่ะ ไม่ใช่ท่อน
ฮะ ผสมเล็กน้อย
สิ้นเดือนก็สิกลับมาแล้ว
มันค่อยขึ้น มันค่อยทารอบเดียว ผสมน้ำเล็กน้อย เพราะมันลื่น ถ้าก็บ่เลี่ยง
นู่นน่ะ ไปห้องน้ำนู่น ไปได้ไหม
ไปห้องน้ำเจ้า
อันนี้ทาบ่ครับอาจารย์อันนี้ทาบ่
ฮะ
เกล็ดเนี่ย
พ่น
พ่นเอาบ่
แม่น พ่น
ทอง ทองทาบ่นี่ ทองนี่
ทองถ้าได้แก่ ถ้าได้นั่น สิเฮ็ดทีหลังทอง
มันลาวบ่นะ
บ่ บ่ลาว บ่ทันได้โป้ซื่อ มันเมื่อย
ว่าสิแล้ว ทั้งแดด
เก็บรายละเอียด
แดดเลย
แดดมันฮ้อนแฮง
มีมื้อนี่คือจังอันสี
เออ มื้อนี้มันครึ้มซื่อ